สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาไปทัวร์หอสมุดกลางของ เอส อาร์ ยู กันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการเข้าหอสมุดของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะเจอกับแผนที่ของหอสมุดของเรา มีทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโซน เอ หนึ่ง ของชั้นหนึ่งนะคะ นี่ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้เลย กว้างมาก ในโซน เอ หนึ่ง เราก็จะมีคอมพิวเตอร์บริการอยู่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเจอตู้หนังสือมากมาย นี่นะคะก็จะเป็นวิทยานิพนธ์นะคะ วพก็คือประเภทของหนังสือซึ่งย่อมาจากวิทยานิพนธ์ ส่วน หกสามสามจุดแปดเก้า ก็คือเลขหมู่หนังสือ ปหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ป คืออักษรผู้แต่ง เลขกำกับอักษรผู้แต่ง และอักษรตัวแรกของชื่อเรื่องนะคะ ส่วนชหนึ่งก็คือ หนังสือเล่มนี้มีหลายฉบับ ซึ่งเล่มนี้ก็คือฉบับที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูของโซน บี หนึ่ง ของชั้นหนึ่งนะคะ โซนนี้ห้ามเสียงดังค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินกันไปเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ โซนนี้นะคะ ก็มีหนังสือให้เลือกอ่านมากมายเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูชั้นสองโซน เอ หนึ่ง กันค่ะ ไปดูกันเลย นี่บรรยากาศมีหนังสือให้เลือกอ่านมากมายเลย ในหอสมุดนะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้สืบค้นฐานข้อมูล ทรัพยากรสารสนเทศของหอสมุดด้วยนะคะ แค่เราพิมพ์วลีที่เราต้องการ แล้วกดค้นหา เราก็จะเจอหนังสือตามที่เราต้องการเลยค่ะ ใกล้ๆคอมพิวเตอร์จะมีวิธีการค้นหาอยู่นะคะ มีหนังสือให้เลือกมากมายเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเดินเดินไปโซน บี สอง นะคะ มีศิลปะให้ชมมากมายเลย สวยงามมาก ระหว่างทางก็เจอที่นั่งให้นั่งพักผ่อน นั่งชมงานศิลปะด้วยนะคะ โซน บี สอง นะคะ ก็จะมีหนังสือให้อ่านมากมายเลย มีหลายหมวดหมู่มากนะคะ โซนนี้นะคะก็จะมีห้องสมุดกฎหมายด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็มีหนังสือให้เลือกอ่านมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาหนังสืออ่านกันดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสามค่ะ เราเดินขึ้นไปกันเลย และนี่ก็เป็นส่วนของชั้นสี่นะคะ ซึ่งขึ้นไปไม่ได้เขาปิดให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย